หลุดร่วงง่าย ปลิวตามลม และเป็นพิษอีกด้วย เพราะในขนหมามุ่ยนั้นเต็มไปด้วยสารเซโรโทนิน เมื่อสัมผัสผิวจะทำให้เกิดอาการคัน แพ้ระคายเคืองอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ ซึ่งฝักจะออกมาในช่วงฤดูหนาวจนถึงฤดูแล้งนั่นเอง หมอยาแผนโบราณนะคะ มีการนำหมามุ่ยมาใช้หลากหลาย โดยนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ราก ใบ ฝัก เมล็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเมล็ดนะคะ ที่ถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะมีสรรพคุณทางยาบำรุงนั่นเองค่ะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ดีอีกด้วย ขนของหมามุ่ยนั้นหากถูกผิวหนังจะทำให้มีอาการระคายเคือง คัน ปวดแสบปวดร้อน บวมแดงเป็นอย่างมาก โดยวิธีการกำจัดพิษหรือว่ากำจัดขนของหมามุ่ยออกจากบริเวณที่เราสัมผัสนั้น โดยใช้เทียนไขลน